สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการกด Copy Trade นะครับ กดติดตามนักเทรดใน Zulutrade นะครับ และวิธีการคัดเลือกเทรดเดอร์เบื้องต้นนะครับผม ก่อนที่เราจะไปทำการ Copy ใครใช่ไหมครับ เราก็จะต้องดูข้อมูลของผู้ที่เราต้องการจะไป Copy Trade นะครับ ว่ามีความน่าเชื่อถือแค่ไหนนะครับ โดยให้เรานะครับ ไปดูข้อมูลได้ที่ตรงนี้นะครับ ไปที่คำว่าผู้ซื้อขายตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็รอหมุนนิดนึงครับ หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น Master นะครับ ก็คือผู้ที่ทำการเปิดให้ Copy Trade ให้เราไปติดตามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในหมวดของ Top Trader ก็คือ Trader ที่เป็น Top ตรงนี้นะครับ ก็ ก็จะดูได้จาก อาร์ โอ ไอ ครับก็คือ Return on Investment ก็คือผลตอบแทนจากการลงทุนนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ ก็คนนี้นะครับก็บวก หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ดอดาวนะครับทั้งหมด ลบสามสิบแปด เราลองไปดูข้างในนะครับ ก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ พอกดมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า นะครับ ก็จะมีกราฟว่าเขาเทรดมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ตั้งแต่ พฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า คือปีที่แล้วนะครับผม ตรงนี้นะครับ ก็ใช้ระยะเวลาเทรดมาประมาณเกือบจะหนึ่งปีแล้วนะครับ คุณ ตรงนี้นะครับ แล้วก็แล้วก็มาดูในส่วนของกำไรทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็จะบอกรายละเอียด ตรงนี้นะก็จะบอกรายละเอียดทั้งหมดนะครับผม ผลการดำเนินงานนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างผลงานที่ผ่านมา การซื้อขายนะครับ คนนี้เทรดเฉพาะ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการขาดทุนสูงสุดนะครับ ก็ดอดาวนะครับผม อันนี้ก็เป็นกำไรนะครับ ก็จะเห็นว่ากราฟของกำไรเขาก็จะนักเทรดท่านนี้ก็ทำกำไรมาได้สม่ำเสมอตลอดมานะครับ ในช่วงเวลาที่เทรดมาทั้งหมดนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ไปดู กดถอยหลังกลับมาก็ไปดูคนอื่นอีกนะครับ ว่าแล้วก็พิจารณาเลือกดูว่าคนนักเทรดท่านไหนที่เรา สนใจที่จะ ไปติดตามนะครับผม ตรงนี้เป็น Top Trader นะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะดูคนอื่นๆอีกก็ไปดูที่ All Trader นะนี่คือเทรดเดอร์ทั้งหมดนะครับ เทรดเดอร์ทั้งหมด เราก็สามารถเลื่อนดูได้ครับ ตรงนี้ก็จะมีเลื่อนลงมาสุดนะครับ ก็จะมีอีกนะครับ โหลดเพิ่มเติมได้นะครับ ก็จะมีอีกเยอะเลยนะครับ ทีนี้นะครับก็จะมีบางคนเราจะเห็นว่าเเราอยากจะดูคนที่เทรดมานานๆมีบ้างไหมนี่ครับ ก็จะมีคนนี้นะครับ ที่ผมไปดูมาก็จะมี ฟิกเทรดคนนี้นะครับ คนนี้ก็เทรดมาตั้งแต่ปี สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับที่พ่วงไว้กับ Zulutrade นะครับก็ถือว่านานมากแล้วก็ทำกำไรสม่ำเสมอมาได้เหมือนกันนะครับผมคนนี้นะครับก็ถือว่าอยู่ในตลาดมานานแล้วก็พ่วงไว้กับ Zulutrade มานานเหมือนกันนะครับผมก่อนนี้ก็เทรดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับก็ทำกำไรมาได้สม่ำเสมอตลอดนะครับเรื่อยๆนะครับผมแต่ก็อยู่ในตลาดมายาวนานนะครับตรงนี้นะครับถ้าเกิดสมมุติถูกใจนักเทรดท่านไหนแล้วนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับโดยการกดปุ่มติดตามตรงนี้นะครับหรือนะครับสมมุติผมสนใจคุณปีเตอร์มิราเคิลตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็เข้ามาข้างในนะครับดูรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ กดติดตามได้เลยครับ พอกดติดตามแล้วนะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ Zulutrade เขาจะมี Zulu Guard นะครับคุ้มคุ้มครองเงินต้นนะครับก็เสียได้เท่าไหร่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งหมดนะครับอันนี้เงินที่เราต้องการจะจะเสียสมมติตอนนี้ผมมีสองร้อยเหรียญใช่ไหมครับเราก็จะบอกว่าตรงนี้เสียได้ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์เราก็สามารถปรับได้นะครับ เสียได้สมมติผมเอาเป็นร้อยเหรียญนะครับตรงนี้ นักเทรดท่านนี้ผมขอที่หนึ่งร้อยเหรียญ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ก็จะมี fix กับ Pro อาร์ เอ ที เอ ตรงนี้นะครับก็ fix ก็คือนะครับหน่วยการลงทุนนะครับก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตนะครับในกับเงินทุนเท่านี้หรือจะเป็น Pro อาร์ เอ ที เอ ตรงนี้นะครับก็ใช้การตามสัดส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติ นักเทรดเขาเปิดอยู่ที่หนึ่งหลอต เราก็จะได้ตามสัดส่วนเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตอะไรอย่างนี้นะครับ หลังจากสมมตินะครับผมขอเป็น fix แล้วกันนะครับหน่วยที่หน่วยการลงทุนนะครับ เพราะว่าทุนเรามีไม่เยอะนะครับผมก็ตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดติดตามได้เลยครับ อ่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้บอกพอร์ตการลงทุนของคุณได้ถูกอัปเดตสำหรับผู้ซื้อขายปีเตอร์มิราเคิลแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็ได้ทำการติดตามนักเทรดท่านนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับก็เราก็สามารถเช็คได้ว่าเราติดตามใครบ้างก็มาก็มากดที่ด้านขวาบนนะครับแล้วไปที่ dashboard นะครับ ตรงนี้ก็จะบอกนะครับว่าเราติดตามใครบ้างนะครับปีเตอร์มิราเคิลนะครับแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ก็จะมีข้อมูลทั้งหมดออกมานะครับว่าการเทรดและผลลัพธ์ทั้งหมดเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ในกรณีที่ต้องการจะยกเลิกการติดตามนะครับก็สามารถนะครับ เข้ามาที่หน้านี้นะครับแล้วก็กดที่ รูปของนักเทรดที่เราติดตามนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับมากดที่กำลังติดตามตรงนี้นะครับกดเลิกติดตามนะครับแล้วก็กด ตกลงตรงนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นการเลิกติดตามนะครับ ตรงนี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับกับวิธีการคัดเลือกเทรดเดอร์เบื้องต้นนะครับแล้วก็วิธีการกดติดตามแล้วก็ยกเลิกการติดตามนักเทรดสำหรับการ Copy Trade ในเว็บไซต์ Zulutrade นะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ